บริษัทของเราเนี่ยเป็นบริษัทร่วมทุนนะครับระหว่างบริษัท GS Yuasa กับสยามมอเตอร์กรุ๊ปคราวนี้ในฝั่งของสยามมอเตอร์กรุ๊ปเองเนี่ยท่านประธานเองเขาก็มีนโยบายมาว่าให้บริษัทในกลุ่มทุกคนเนี่ยได้ศึกษาดูในเรื่องของตัวโซลาร์เซลล์นะครับเพราะว่ามันถือว่าเป็นพลังงานทางเลือกใหม่เป็นพลังงานสะอาดเป็นตัวของ renewable นะครับเพราะว่าในกลุ่มของสยามเองเนี่ยเขาก็คิดเรื่องของตัว Think Earth มานานแล้วนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็ถือเป็นหนึ่งในทางเลือกที่เราควรจะต้องมองไปในอนาคตของเรา ก็ช่วงที่เราเริ่ม study ใหม่ๆเนี่ยเราก็จะมีเรียกทางผู้รับเหมาเข้ามาก็ประมาณสัก 2-3 ที่ได้นะครับเพราะว่าก็คือหนึ่งในผู้รับเหมาที่เราเรียกเข้ามานะครับก็หลังจากที่เราได้ลองคุยแล้วก็ คุยทั้งในเรื่องของตัวสเปคนะฮะรวมถึงเรื่องราคาด้วยอะไรด้วยเนี่ยสุดท้ายเราก็เลยลองเลือกที่ไปเป็น Powerwall ดูในเฟสแรกนะครับต้องเรียนนี้เราติดตั้งไปทั้งหมดประมาณ2เฟสแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะขึ้นเฟสที่3ด้วยนะครับเรามองแล้วว่าทาง Powerwall เองเนี่ยค่อนข้างจะมีประสบการณ์แล้วก็มีความรู้มีความสามารถที่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการครับผมเราก็เลยเลือก Powerwall หลังจากติดตั้งไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็ติดไปแล้ว2เฟสก็ประมาณ2เมกเฟสละ1เมกนะฮะ ผลที่ได้ค่อนข้างโอเคนะค่าไฟที่เราลดลงไปได้เนี่ยถ้าตีเป็น payback period เนี่ยโดยรวมๆแล้วอยู่ประมาณสัก 3-4 ปีได้นะอันนี้ยังไม่รวมในส่วนของตัว BOI นะครับถ้ารวม BOI ไปด้วยก็ประมาณสักครึ่งหนึ่ง Maintenance หรือว่าเรื่องของตัวการบำรุงรักษาอันนี้ถือว่าผมว่าเป็นระบบที่ดีนะมันไม่ค่อยจุกจิกมากนะฮะก็อาจจะมีนิดๆหน่อยๆแต่ว่าโดยภาพรวมๆเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเค นะครับผมก็มีเรื่องของการล้างผงล้างแผงอะไรบ้างนะฮะในแต่ละปีการเข้ามาดูแล้วก็ซ่อมบำรุงในส่วนของตัวอินเวอร์เตอร์อะไรด้วยนะครับ เข้าใจว่าทุกๆบริษัทเนี่ยกำลังมองไปในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะนั้นโซลาร์เซลล์เนี่ยถือเป็นพลังงานสะอาดนะฮะคือได้ทั้งเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ยังลดค่าไฟด้วยเชื่อว่าหลายๆคนคงประสบปัญหาในเรื่องของตัวค่าไฟที่เป็นแพงนะฮะเพราะนั้นการติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยผมว่ามันเป็น หนึ่งในสิ่งที่ทุกบริษัทเนี่ยน่าจะต้องมองแล้วก็เล็งเห็นในการติดตั้งตัวนี้ มันได้ทั้ง2อย่างนะลดทั้งต้นทุนของเรานะฮะแล้วก็ในส่วนของเรื่องของลด คาร์บอนไดออกไซด์ที่ emission ที่จะปลดปล่อยออกไปด้วยนะก็คือเป็นเรื่องของรักโลกด้วยนะครับก็ลองดูครับถ้าใครสนใจอยู่เนี่ยผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะฮะ BOI เขาก็ สนับสนุนด้วยเลยด้วยก็ลองติดต่อดูฮะ Powerwall ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง maker ที่ผมก็มองว่าค่อนข้างโอเคนะฮะก็อันนี้ก็แนะนำถ้าใครสนใจนะครับผม